ขอบคุณนัตตี้มากนะครับที่มาในวันนี้อ่ะพี่สมิธครับ เป็นเพลงต่อไปนะครับเดี๋ยวเขาจะว่าเราเรา การพูดของเราไม่ใช่การถ่วงเวลาให้มันหมดชั่วโมงแต่อย่างใดนะครับ ขอคีย์บอร์ดดังกว่านี้ได้ไหมพี่พี่ต๊อก อ่าเอาจริงๆแล้วมันพี่เล่นเบานี่เองโอเค <laughs> เพลงอะไรนะเนี่ย Mango พอผมพูด Mango ทุกคนจะพูดว่า เออเก่งมากเลย Mango Bistro Mango Tree ต้องพูด Bistro ถูกไหมฮะ Mango Tree ตั้งอยู่ที่ Mega อาหารร้านนี้ เหล้าร้านนี้ คนดูร้านนี้ นักร้องที่เล่นวันเปิด เยี่ยมมาก Mango Tree Bistro เขาร้องเพลงเลยนะครับไม่รู้จะเล่าอะไรเกี่ยวกับร้านนี้ เอาเป็นว่ามันจะดีอ่ะมันจะดี คึกคักคึกคักว่ะฉันฝันถึงเธอคนที่อยู่ไกลแสนไกล ดีมากครับเป็นเพลงที่ถูกใจก็ปรบมือแบบนี้นะครับฉันฝันถึงเธอคนที่อยู่ไกลแสนไกลต้องเข็นครับฉันหวานละมุนอบอุ่นข้างในหัวใจ แต่อายไม่กล้าแม้จะบอกกับใคร จึงจูบผ่านสายลมให้พัดพาไป เพราะฝันและจริงยังไม่เคยพบกัน เพราะหวานเกินไป ไม่ว่าใครก็ต้องใจสั่นเพราะอายเหลือเกินกว่าที่จะพูดคำนั้นเพราะจูบของเธอยังไม่ใช่จูบของฉัน ร้องรายการ Mango Tree Bistro ความรักครั้งนี้จะเป็นอย่างไรฉันควรต้องทำใจหรือเปล่าน้องอย่าเพิ่งนอน อ่ะนอนก็ได้ความรักครั้งนี้จะเป็นอย่างไร สุขสมได้ดังใจหรือเป็นฝันชั่วคราวไม่ได้แล้วคนดูหลับแล้วครับต้องรีบเล่นเพลงเร็วชีวิตของฉันเมื่อพบกับเธอนั้นจะเปลี่ยนแปลงหรือเป็นเหมือนเก่า
เป็นแค่ฝันไป
คือคำถามที่ฉันฝากไว้ สายลมพัดลอยผ่านไปทุกครั้งแล้ว ถึงเธอ โอ้ยน่ารักเราพนักงานถอดเสื้อเลยครับ เธอเธอเธอดีมากน้องดีมากน้อง บิ้วมากเลย มีความจริงในความรัก มากมาย ยังไม่เห็น มันทำให้เราฉันใช้เวลาเพื่อหาความหมาย แต่ไม่นานก็เพิ่งรู้ว่าทุกครั้งที่มีเธอใกล้ ก็ถ้าชีวิตคือทำนองเธอก็เป็นได้คำร้องที่เพราะลึกซึ้งจากใจ มันจะไม่เพลงบทเพลง ที่จะไม่เพียงเสียงเธอกับฉัน
เด็กๆห้ามกินเหล้านะน้อง ดีมากคุณโค้ช
ความรัก
สวัสดีเพื่อนเจ้าของร้านครับ
มันมีทุกครั้งบอกได้
โทษครับ
เรื่องราวในที่นี้รักเรามีหวัง
อาจารย์ขอบคุณมาก
มีทุกครั้งที่รักของเธอส่องใสฉันมีรอยทาง
ดีดีตลอด อยากเต้นเหรอเชิญครับเชิญครับ
ความรักครั้งนี้จะเป็นอย่างไรฉันควรต้องทำใจหรือเปล่า ความรักครั้งนี้จะเป็นอย่างไร
สวยครับ
สมในดังใจหรือเป็นฝันชั่วคราว
ขอโทษนะครับ
เธอว่าชีวิตของฉันว่าพบ
ขอบคุณครับ
นั้นจะเปลี่ยนแปลงหรือเป็นเหมือนเก่า
ขอบคุณมากครับ
ที่ฝันไปคำถามที่ฉันฝากไว้ สายลม ทางเดินแห่งวันเดินของเธอกับฉัน ทางเดินแห่งเดินเราเพียง เธอกับฉัน คือคำถามที่ฉันฝากไว้ ฉันมอง สายลมพัดลอยผ่านไป ถึง เธอ
หน้ามายอดเยี่ยมมากเลยครับ